ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีพี่จระเข้คอกโคได นี่ตื่นอยู่คนตัวเดียวนะคะ มันจะทำอะไรเหล่าสัตว์ที่นอนหรือเปล่า จระเข้โหดร้าย อ๋อ มันจะมาปลุกให้ตื่นหรือไง ตื่นตื่นตื่นพี่ม้าตื่นแล้ว ไหนจะตื่นหรือจะกินเนี่ย จะตื่นหรือจะคาบกินเขาเนี่ย อ๋อ ตื่นตื่นตื่น ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งตัว โอ้เราใช้ เราไม่ใช้นาฬิกาปลุกแล้วค่ะ ใช้จระเข้ปลุก ได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า จะถึงหรือเปล่า อ้าว โอ้ยถึงยัง ถึงยัง โอ้ย ถึงไปแล้ว โอ้ เราตื่นก็ได้ วู้ฮู้ elephants ไหน เป็นไง ไปปลุกพี่ไดโนเสาร์ต่อเลย โอ้ นี่จะมาปลุกเราหรือจะมากินเราเนี่ย พี่ไดโนเสาร์บอก โอ้โห โอ้โห ทำไมไปถึงพี่ควายเร็วจังเลย อ่ะ ตื่นตื่นพี่ควาย อ๋อ ว้าว นี่ถึงพี่ช้างแล้วพี่ช้าง แปนแปนตื่นแล้ว หุยเหลือตัวสุดท้ายนั่นก็คือน้องช้างจิ๋ว ช้างน้อย สีเขียวของเรานี่เอง ตื่นตื่น วิวเปลี่ยนแปนแปนแปน โอเค ตื่นกันหมดแล้ว ขอบคุณพี่จระเข้คอกคอไดนะคะ ที่มาปลุกสัตว์ทุกตัวให้ตื่นขึ้นมา โอเค น้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย